นี่เราพบกับโคโยตี้สาวนะครับ โอ้โห ไม่มีเพลงก็เต้นได้เป็นไง ไหนเต้นเต้นท่าเซ็กซี่ดิ
เดี๋ยว
โอ้โห
ไอออฟ
ฮะ
เอาเสียงเพลง
เอาเพลงเอาเพลง
เสียงเพลง
ต้องมีเพลงด้วยนะมี sound ด้วยใช่ไหม เอามาใกล้ใกล้ใกล้โทรศัพท์นี่
ไปเสียบรถไปได้แบบดังเข้าโทรศัพท์ชัดๆเลย
เต้นดิไปยังไม่ดูอ๋อ โอ้โหนี่ครับวันนี้
หันหน้ามาหน่อยลูกหันหน้ามาเร็วหันหน้ามา
เริ่มไม่เปรี้ยวเริ่มเค็มแล้ว
หันหน้ามาดิหันหน้ามานี้เอ้ย โอ้โห มันแน่นอนจริงเลย โอ้นี่มึงกี่ขวบเนี่ยนมมึงขึ้นแล้วเนี่ย
3 ขวบ
หันมาทางนี้ดิหันมาทางนี้น้องแม่ หันมองกล้องอ้าวเต้นโอ้
เต้นดีๆเต้นดีๆลูก
อ้าวเซ็กซี่เดี๋ยวเต้นเซ็กซี่หน่อย
ทำไง
มันได้เยอะใครมาเนี่ย เป็นไง เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่หน่อย
เด้งเลยเด้ง
เด้งเด้งเด้งหน่อยน้องแพ้เด้งหน่อย โอ้โห
ไอ้นี่พอแล้วเว้ยไอ้นี่อะไรอะไรแลกเบอร์โทรหน่อยแจกใจแลกเบอร์โทรมีป่ะ
ไม่มี
ขอใจขอใจ
ไม่ได้โหลดมา
ขอหน่อย
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ เก่งได้ออก เอา อ๋อ
ไหนไม่ทันไม่งั้นไม่นานแต้วก็ขึ้นโชว์เลยทีแล้วมันห้าวเลย
โอเค2 นาทีพอ